โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่ผม Leng เหมือนเดิมนะ ก็เราอยู่ใน map Grand Piece เหมือนเดิมครับผม อย่างที่ผมพูดไปเมื่อ part ที่แล้วนะ เราจะมาตก ตกปลากันครับเพื่อนๆ เออ แม่งค้างเลยเมื่อกี้นี้ โดยที่ผมจะใช้เหยื่อ Legen ตกนะครับเพื่อนๆ ร้อยเหยื่อนะ ที่เราพูดกันไปเลยป่ะเพื่อนๆ แต่เราไปดูเลยดีกว่าว่าได้อะไรบ้าง คือผมบอกก่อนเลยนะ ผมไม่มี อ ซี นะเพื่อนๆ มันจะทับหนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆป่ะ เริ่มเลย ผลแรกมาแล้วเพื่อนๆ ปึ๊บ โอเค ทิ้งก่อนเลย อีกแล้วครับเพื่อนๆ แต่น้อยก็ทับหกเก้าอ่ะวะ เออ คือผมตกนอกรอบไปก่อนนะเพื่อนๆ กิโลนะครับ อี พี จะไม่แวะตลาดลิงนะเพื่อนๆ ดูตังค์ผมดิ คือแบบไว้ก่อนเลย เอามาว่ะ กิโลอีกแล้วนะเพื่อนๆ เฮ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมดองไว้เรื่อยๆเลยแล้วกัน ถ้าทิ้งอย่างนี้ผมว่าน่าจะยาว เออเพื่อนผมห้ามใจไม่ได้จริงๆว่ะ ผมขอแบบถ้าตกได้ผมเปิดเลยแล้วกันเนาะ โอเค ไป คือแบบห้ามไม่ได้จริงๆอะเพื่อนๆ มันอยากรู้อะ มาต่อดิ กินนะครับ ยี่ฮือใส่เคนอาร์เมอร์ว่ะเพื่อนๆครบเซตละ โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้เราตกครบหมดร้อยหนึ่งแล้วนะ ในเหยื่อที่ผม เอ้ยไม่ใช่ ผลที่ผมได้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ สำหรับผมมันก็ถือว่า เกลือนะเพื่อนๆ แต่ถ้าถ้าเพื่อนๆมี ออ ซี อ่ะ ผมว่ายังไงก็น่าจะได้กำไรกันอยู่ แต่ผมไม่มีนะเพื่อนๆ แล้วแบบ แม่งทับร้อยอ่ะ ขาดอีกแค่หกอันเองนะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไร ผมเอาเอาไปตก รอบนอกเอาแล้วครับเพื่อนๆ โอเคปะ ตกรอบนอกเอา ก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เรทที่ตกได้ผลนะ ของเบ็ดนี้นะครับ โอเค เราผมก็ คุ้มไหมสำหรับเบ็ดนี้ก็คุ้มอยู่นะเพื่อนๆ แต่ถ้าแบบมีทั้งเบ็ดมีทั้ง ออ ซี เนี่ย คือบอกเลยว่า กำไรล้วนๆ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ จะเป็นเกมอะไรหรือว่า อะไรก็รอติดตามชมครับผม หมดเลยอ่ะ เฮ้ย ผลทรายครับเพื่อนๆ อันนี้นอกรอบเลย